สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาตามตัวเลขปู่ครูบาบ้านโนนเนาะค่ะเนาะ ปู่ให้วิ่งยังก่อนค่ะ 8 กับ 3 วิ่ง 3 เนาะ 8 กับ 3 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเบิ่งกับปู่ครูบาบ้านโนนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามานะคะท่านผู้ชม สีขาวเนาะ ชุดสีขาวก็ผิวหน้าดูอ่อนโยนอ่อนวัยอ่อนใส ผิวใสนะคะ มีออร่า ชุดสีส้มกับโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,280 บาทนะคะ แล้วก็กระจับเงินกระจับทองคู่ละ 1,000 บาท โอ้ น้ำอ้อยนะคะเนาะ แล้วก็ผู้ใดสนใจแอดไลน์เข้ามาเนาะค่ะ สบู่เจ๊แดงนะคะ 0969499962 นะคะ งวดที่แล้วปู่มันก็ให้วิ่ง 3 เพื่อจับคู่ถืกบ่ปู่ บ่ได้มาตามเนาะ มาอยู่กับบ่เห็น
งวดนี้เข้าอยู่งวด
เข้าคู่เล่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ เข้า
เข้าทั้งล่างทั้งบนมันครับ ซื้อบ่ได้หั่นติ
35 ติ
35 ครับ มันนะ
ค่ะ เจ้าก็สิถืกกันหลายเด้
งวดก่อนนะมัน นี่เด้นี่ หลัก 10 มี 8 กับ 7 นี่ งวดก่อนได้ อันนี้เว้นงวดนี้ได้ นี่หลักหน่วยล่างนี่ 3 กับ 9 หลักหน่วยบนนี่ 5 กับ 3
โอ้ย เข้าเลยเนาะ
เดี๋ยวจับคู่ได้ก็มีนี่ 53
83
83 93 อัน 89
เต็มๆ เลยเนาะ
ตัวรองมัน
ปู่ก็บ่ได้ให้หลายโตเด้ งวดนี้
นี่งวดสิมานี่
มาใหม่อีกแล้วนี่
งวดที่สิมานี่มันมี
ค่ะ
39 89 15
ค่ะ เลขติด
เลขติดมี 3 8 9
อ๋อ
แต่ว่าครูบาให้เด่น 9
เด่น 9
แม่น
อ๋อ
ถ้ามันสิมาคือเก่าเด้
ค่ะ เด่น 9 ติค่ะ
แม่น แต่ว่าทางเทิงนี่เป็นเลขดับคู่ แต่ทางเทิง
ติด ดับอยู่ว่างวดที่แล้ว
ฮะ
อยู่เนาะ
ว้าย มันบ่มีจักโตพุ้นเจ้า
เนาะ ดับอยู่ เทิงเลขดับเทิงเลขหยังเนาะ ค่ะ
นี่เด้
เดี๋ยวให้ปู่เพิ่นบอกให้ฟังนะคะ
ที่เฮ็ดให้เลขดับมันก็ได้งวดก่อนเด้นี่
ค่ะ
มันบ่มีจักโตได้หั่นน่ะ แต่ว่า 58 มีอยู่
ค่ะ
นี่ 58 มันก็ดับอยู่ มันหัก
ค่ะ
มันบ่มาที่บาดนี่
ค่ะ
มันมา 83
ค่ะ
นี่ 36 ที่ว่าเลขเพิ่นดังๆ ว่า 36 ดังโอ้ยว่ามันมีแล้ว
ค่ะ
ตัดทิ่มโลดว่ะ แต่งวดนี้มันสิหลายกว่า นี่งวดนี้มันหลายกว่าเลขดับ แต่ว่าบ่ต้องเอาไปใช้เด้อ
แม่นบ่
อันนี้เฮ็ดไว้ใช้เฉพาะเจ้าของเด้
ค่ะ
เออ หาว่าแบบโอ้ยว่าเป็นนำเลขดับเพิ่นนี่ล่ะนะ
ค่ะ
ทางที่ดีก็ คันนั้นมั่นใจก็ซื้อไปเลย
ค่ะ วันนี้เลขออกไวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม วันที่ 30 เนาะ
แต่ครูบามั่นใจตัวนี้เดียวนี่
15 บ่
15 ล่างเดียวนี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนบ่ปู่
ซุมนี้อันคันมาก็ยันมาบนนี่ สองตัวนี่
สามคู่หนึ่งเนาะ
แม่น
ซื้อไว้โลดปู่ ย่านมันกันนะ แม่นบ่ หนูว่า
ครูบาก็สิ อันนั้นแหละเลขออกมาเนี่ยครูบาก็ไปเอาไว้แล้วแหละ
ค่ะ
นี่ตัวนี้
อย่างละหมื่นเนาะ
เอาลอตเตอรี่
กันไว้ซะก่อนเนาะ ลอตเตอรี่ไว้เนาะ จองไว้ก่อนเลยนะ ลอตเตอรี่ได้บ่ปู่
บ่ได้
บ่มี
บ่มี ตัวที่เฮามักเฮาว่าสิเอา มันบ่มี
เจ๊แดงก็ได้ห้าใบก็ลอตเตอรี่เพิ่น หนูก็บ่ได้แล้ว เขาเจ้าบ่ขายให้ 35 มื้อสุดท้ายมาคืน
ครูบาได้
เขาเจ้าปันได้ ฮู้จักแม่
ได้ 73 ได้ 73 สี่ใบ
<laughs>
มันบ่มี โอ้ เอ้า เอาตัวรองมันนี่แหล้วว่าซั่น
ค่ะ
นี่ก็เอาตัวว่ะ มามันถกบ่เข้าที่บาด
ค่ะ
มีว่าตัวนี้แหละเด้อ
แม่นบ่
แม่น
15
เลขล่างเด้อ
ล่างเด้อ
แม่น ล่าง แต่ว่าซุมนี้นี่ มันเป็นบนได้นี่ สองตัวนี่
ค่ะ
คันนั้น คันเอาก็ให้อัน เอาบนดีกว่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่นบ่ สามคู่เนาะปู่เนาะ
คันอยากเราได้รางวัลที่ 1 ก็เอาตัวนี้นี่
89 กับ 39 รางวัลที่ 1 ติ
เออ คันจะเอาเลขท้ายสองตัวนี่ก็เอาตัวนี้
ค่ะ เลขติด โอ้ มันก็บ่หลายตัวดอกเนาะ
มันบ่หลายเด้ มันทีแรกมันก็หลายอยู่แล้ว มันเฮามีเลขดับนะ
ค่ะ
ตัดเลขดับ
คัดแล้ว
คัดออกมาแล้ว นี่เลขที่ตัดบ่ได้นะ มันสิมี 11 33 84 นี่เลขที่เฮาตัดบ่ได้
ออกยาก เมื่อกี้หนูก็ซื้อ 84 หลายๆ แต่ว่าลอตเตอรี่บ่มี
<coughs> แต่ว่ามันบ่มีในนี่หั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าคันบ่มักก็ตัดออกไปเลย บ่ต้องเอาก็ได้นี่ ซุมนี่
ค่ะ
เลขเบิ้ลนี่มันคือสิบ่มาแล้วล่ะเนาะ เลขเบิ้ล
แม่นอยู่
33 กับ 11 นี่
ค่ะ
แล้วไปลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดฝันว่าฝันคิ้วน่ะไปเขียนฝันลองเบิ่ง
แม่นบ่ค่ะ
เอาไปฝันซะก่อน เอาไปอันแบบว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะ
เสี่ยงฝัน ซื้อเสี่ยงฝันซะก่อนติ
เออ หรือว่าไปเหน็บใส่หัวบ่อนอนไว้อะนะ
ค่ะ
บ่ต้องซื้อก็ได้ เหน็บหัวบ่อนอนไว้ถ้า
โอ้
ถ้าผู้ใดฝันคิ้วเนาะ
ฝันดีจังซื้อ
แม่น คันฝันบ่ดีก็โยนเข้าป่าไปซะก่อน
แต่ว่าก็ว่าหลายตัวเนาะก็สามคู่หนึ่ง
แม่น
งวดที่แล้วปู่ก็ให้สามคู่เนาะจับคู่ให้สามสี่คู่หนึ่ง
มันให้เดือนสกาวมันให้ตัวใดเนาะงวดก่อน มันน่ะคือสิบ่วิดนี่ดอกเพราะว่าเลขเฮ็ดอยู่ในนี่แม่นเนาะ
ค่ะ
นี่ เลขสีซุมนี่แหละนี่
ค่ะ ออกตรงๆเลยเนาะ
กูว่ามันใจสามมันนี่มันมีเหลือแค่นี้นี่หลักสามว่าซั่นนี่
ค่ะ
มันมีเหลือ35กับอัน38ว่าซั่น
ค่ะ บ่ได้มาตามให้ FC แต่ว่าลงไปแล้วล่ะแต่ว่าไปกรุงเทพกลับมาเทิงงานก็หลายบ่ได้ไปตามทั้งฮอดไสวานเนาะ
แต่ว่าให้หมด Channel นั่นเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ค่ะ
หมด Channel ลองพิจารณาเบิ่งครับไปอันซุมนี้ไปประกบใส่กับมันเลขวิ่งของอาจารย์เพิ่นที่ว่าเพิ่นนั่นให้ เลขวิ่งตัวนั้นตัวนี้มาหามาลองประกบใส่กัน
ค่ะ
ถ้า มาประกบใส่กันแล้วคันอยากได้อันตัว คู่ดับก็ แคปเอาในนี่ก็ได้ นักตัวน้อยเขียนตัวน้อยนะ
ค่ะ
ตัวน้อยยันบ่เห็นครับ
ค่ะ
แม่นมีสมุดเขียนไว้ตัวใหญ่ๆไว้หาอยากเอาไปตัดว่า
ค่ะ
เลขดังๆมาเอาไปตัดมันมาตรงกับตัวที่บ่ มันพอสิเบาบางลงแน่นะ
ค่ะ นี่รู้สิไปเขียนให้เพิ่นใหม่ดอกปู่ ถ่ายแล้วก็สิมาลงให้เพิ่นเฮ็ดตัวใหญ่ๆดอก
อันเลขดับนี่คือทั้งไปกลับเด้อนี่
แม่นบ่
อย่างแบบ3553นี่
ค่ะ
ยังบ่ต้องเอามาเป็นคู่ในนี่นะคือบ่ต้องเอาเลยสิกลับสิหยังก็ตามบ่ต้องเอาคันติดคู่ในนี่นะ
ค่ะ
คันสิเอาไปใช้ว่า
ค่ะ
แต่ว่าคันมักก็ฝืนซื้อก็ได้อยู่
ค่ะ
เพราะมันเฮ็ดมาหลายงวดอยู่เด้อันว่ามันอยู่คู่งวดได้อันเลขดับนี่
แม่นบ่ค่ะ
แม่นนี่ อันนี้ก็ อยู่นี่ มันหักเขียนไปหลายหลายหัวแล้วมันทิ่มไปเรื่อยๆอันนี้ก็อยู่นี่
อืม
เลขดับ
ค่ะ แล้วเบิ่งรอบนี้อันน่าจะอยู่อีกคือเก่าแล้วเนาะ
รอบนี้ก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
ลองเบิ่งมันสิอยู่หรือบ่อยู่งวดนี้
ค่ะ
เพราะมันก็10กว่างวดแล้วนะ
ค่ะ
เลขดับ ท่านผู้ใดบ่อยากเสียเงินหลายวะ
ค่ะ
ที่หัน83บ่ได้กลับเด้
แม่นบ่
เออถ้าออก38น่ะบ่ได้จักบาท
โอ้
<laughs> เพราะครูบาซื้อเลข
ซื้อตรงๆเลยบ่กลับเลย
บ่กลับเลย
โอ้ เนาะ
เพราะครูบาซื้อเลขบ่กลับอยู่แล้ว
ค่ะ
บางเทื่อก็ฮอดบ่คูณพู้นแหล้ว
ประหยัดเงิน
เออ
ประหยัดงบ
ถ้ามันออก38แล้วเรียบร้อย
ใครยืน83ติ
เออ183
เต็มๆเลยแต่ว่าโอ้ยบ่ได้หน่อยนี่แล้ว กับ35นี่บ่ได้เลย
คนในบ้านเขาก็ถืกนำหลายอยู่เด้
แม่นบ่คะ
บ้านบุง
ค่ะ
ได้ผู้ละ 5,000
ละหมื่นอยู่ติ
ผู้ละ อันนั่นอยู่ มันหมื่นหนึ่งมันก็สิได้ 5,000 ตัว เพราะว่า 50 เปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ
เข้าใจ
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เลขครูบาบ้านโนนนะฮะ ค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ท่านก็พูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดือนสกาวก็เขียนให้แบบชัดๆ เลยนะฮะ ก็มี 53 62 71 80 99 44 42 31 20 19 97 81 86 75 64 94 05 16 27 38 49 58 แล้วก็ 69 70 81 92 03 14 15 16 เอ้ย 36 47 ดับ 60 ตัวนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มันก็ตัวเล็กไปเนาะ แล้วก็เลขติด เลขติดก็ท่านก็ให้ 3 กับ 8 กับ 9 แล้วก็เด่น 9 นะคะ คืองวดที่แล้วท่านก็ให้ 83 กับ 53 ตรงๆ ก็ถูกทั้งหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็ 39 แล้วก็ 89 แล้วก็ 15 15 น่าจะเป็นล่าง ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะ เผื่อลอตเตอรี่มันจะน่าจะหมดก่อนนะฮะ ถ้าความเป็นไปได้เนาะ ลองเอาไปฝันดูก่อนนะฮะ ท่านบอกว่าลองเอาไปฝันดูก่อน เผื่อว่าจะมีโชค ถ้าฝันดีก็ให้ซื้อ ถ้าฝันไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อนะฮะ ส่วนไอ้ข้างล่างนี่ใช่ไหมคะ ก็คือแบบท่านเขียนมาให้ดูว่ามันจับคู่ แต่ว่าท่านบอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มี 15 ติดเนาะ อันนี้ก็ 84 เอ้ย 89 นะฮะ แล้วก็ 39 มีแค่นี้ มีสามคู่ ท่านให้ไม่เยอะค่ะ แต่ละงวดท่านให้มาสามงวด สามตัว งวดละสามตัว สี่ตัว สำหรับ FC เก่า FC ใหม่ที่ยังไม่เคยเข้ามารับชม สำหรับเลขครูบาบ้านโนนก็ถือว่าเข้ามาตลอดสำหรับย่านนี้นะคะ ถ้าไม่ดังจริงเราก็คงไม่ได้ตามท่านมาถึงทุกวันนี้นะคะ เอา สำหรับคลิปนี้เดือนคนเดิมก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ